ลูกแม่แดงครับ
ลูกแม่แดงลูกพ่อออฟครับ
มึงมึงเป็นใครลง
เอาขอเสียงปรบมือให้พจน์อานนท์หน่อยเลย
โอ้ยอานนท์โอ้โหไม่หวนตาครับ
อามา
และนี่คือเหล่านักแสดงนะครับผม
เอาโอเคนะครับนักแสดงเยอะมากโอเคเดี๋ยวซาวซาวอยู่ก่อนโอเคพี่แจ๊คเดี๋ยวก่อนที่เราจะสัมภาษณ์พี่ๆนักแสดงหอแต๋วแตกแหกสัปหยดเรามีเขาเรียกว่าแก๊งสุขุมวิทสิบเอ็ดด้วยพี่แจ๊คอยากจะทักทายอะไรพี่ๆไหมฮะ
อ่า มาบูไฮ
แจ็คเอาดิไอ้แจ็คเดี๋ยวก็โดนนะมึง
หยอกพี่หยอกไอ้นิกกี้ให้มันให้ผมพูดเลยพี่แซวเล่นนะครับ
ยอม จตุรงค์ไม่ชอบนะเล่นมุกเมื่อกี้
เหรอ
ไม่ชอบนะ
เราคุยกับนักแสดงคนอื่นก่อนเลยครับอย่าเพิ่งคุยกัน
คนอื่นคนอื่นคน
เฮ้ยคุณน่าเกลียดนะเนี่ย
มันมีคำถามอยู่
ผมเป็นพิธีกรคุณอย่าเสือกนะครับผมเป็นพิธีกรคุณอย่าเสือกครับ
พวกดีเจเชาเชาหรือว่าดีเจเอกกี้อะไร
เยอะ เขาแค่ ดีเจเอาชาวเล่นหนังแพนด้าคุณจะให้มาพูดไหมล่ะแพนด้าเข้าอยู่
แป๊บนึงนะแต่กับพี่ลงอะคุณกล้าพูดหยาบ
เออ ไอ้ลงหลายรอบแล้วพี่โก้ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่ชาย
อ่ะก่อนอื่นขอสัมภาษณ์คุณพจน์อานนท์ก่อนเลย
ถูกต้องเพื่อน
คุณพจน์คุณรู้สึกไงบ้างวันนี้มีดาราพี่ๆสื่อมวลชนมาเยอะมากนี่น่าจะเยอะที่สุด
ครับ
ของการแข่งขันพี่พจน์ละคุณอย่ามองพื้นครับคุณมองคนครับ
เยอะทุกเรื่อง
คุณเชิญนะคุณเชิญนะ
ทุกเรื่องเลยลูกคุณน้อง
คุณเชิญครับอ่ะรู้สึกไงบ้างครับคุณพจน์วันนี้คนเยอะมาก
ครับ รู้สึกว่าดีใจนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานกันมาตลอดนะครับแล้วว่าหอแต๋วแตกภาคนี้เป็นภาคที่สิบนะครับเป็นภาคสุดท้ายก็อยากให้ให้ดูกันเยอะๆเพราะว่าเป็นเป็นอะไรที่บทบทสรุปของตัวละครแต่ละคน
ครับพี่ ครับ อ่า
ครับ
ก็ไปดูกันภาคนี้น่ากลัวแล้วก็สนุกแน่นอนครับ
สุดท้ายจริงไหมครับพี่พศภาคนี้ครับเห็นนิกกี้บอกว่ายังเหลือภาคเก้าด้วย
ภาคเก้า
ภาคเก้าภาคเก้านั่นเป็นชื่อหอแต๋วแตกแหกกี่โมงครับ
เว้นไว้ ฮะ
หอแต๋วแตกแหกกี่โมง
ฮะ
สรุปยังมีอีกยังมีอีกเหรอ
สุดท้ายไม่เขาพูดไงสุดท้ายกี่โมง
อ่า
อ๋อ
อ่ะพี่พจน์ผมขอถามตามสคริปต์หน่อยพี่เนี่ยเขาบอกว่าพี่เนี่ยคือฉายาหอจดหมายเหตุประเทศไทยเลย
อ๋อไม่
พจน์อานนท์เนี่ยอยากรู้ว่าในเรื่องนี้มีบันทึกจดหมายเหตุอะไรในประเทศไทยมั้ง
ในเรื่องนี้ไม่มีไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าในเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องราวแบบเกี่ยวกับพี่ลงไปตามหาปีศาจในเรื่องนะครับครับผมก็ก็ไม่น่าจะมีเยอะลองไปดูเอาเองดีกว่าครับผมแต่สนุกแน่นอนครับผม
ครับผม ครับ สนุกแน่นอน
แน่นอนครับ
แล้วก็รวมถึงหลายๆคนเนี่ยรอดูฉากสุขุมวิทสิบเอ็ดเลยครับพี่พศ
เออครับก็มีแน่นอนครับเพราะว่าเราไปเซ็นเซอร์มาแล้วผ่านหมดครับ
อะไรพี่ลงอะไร
ครับผม
บอกไม่ได้
พิธีกรถามอยู่
บอกไม่ได้
ยังไงยังไง
กูดูพิธีกรมาเยอะแล้วมึงมึงสองตัวลักษณะไม่ได้
เออ
อ่ะผมลองถามใหม่ลูกชิ้นหมูหันขายโลอะไรครับ
ฮะ เนี่ยเนี่ยแหม
สองร้อยหกสิบ
พอขายของไม่ได้หมดเลยนะ
ได้หมดได้
พอขายของไม่ได้หมดเลย
อาแจ็คถามพี่ลงก่อน
อ่ะขอเชิญพี่ลงกับพี่โกติเลยครับเชิญเลยครับ
ก่อนอื่นจะถาม
ยังไม่ได้ถามพี่เลยรอก่อนครับพี่ลงครับ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
มึงมึงไปขยันพูดมาตอนไหนเนี่ย
ใจเย็น
อ่าน้องแจ๊คครับก่อนจะถามอะไรเนี่ยให้เขาระบายความในใจก่อนได้ไหม
ครับพี่โกครับพี่โก ครับ อุ้ยจริงเหรอฮะ
มันมีเหตุมันมีเหตุ
ให้ความในใจ
โอโอเค
มันมีเหตุ ความในใจครับขอ
โอเคเชิญครับ
ไม่ไม่ไม่
ขอสองนาที
แจ็คต้องพูดว่าเพราะเพราะพี่แดงอยู่ตรงนี้ผู้บริหารอยู่ตรงนี้
อ๋อ
แล้วเรื่องที่จะพูดนี้ฟ้องพี่แดงโดยตรงเลย
เออ
ทำไมอ่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วกูไปบวงสรวงที่โมโน
เป็นไง
แล้วไง
ถนนราชพฤกษ์
เขาไหว้กันหมดแล้วปักไปศาลพระภูมิจะไปศาลตาศาลยายแล้ว
โอ้โห ตรงประมาณไม่เห็นข้างหน้าเนี่ยเป็นการจัดงานยิ่งใหญ่มาก
บวงสรวงมาสามร้อยกว่าคน
ยามโมโนไม่ให้กูเข้า
โอ้โหแสดงว่าเป็นนักแสดงที่ดังมาก
เออ
ยามโมโนไม่ให้กูเข้า กูไม่ได้ใส่แมสด้วยนะ
แล้วกูก็
ไม่ได้ครับ
จังหวะตอนเปิดเปิดกระจกเป็นไงจังหวะเปิดกระจก
เออคุณต้องอ้อมไปข้างหลังข้างหลังไปยังไงวะ
เออเออเออ
กูก็ไม่รู้มันไม่ให้กูเข้ากูเลยจอดรถรอ
เออเออ
แล้วทีมงานก็แบบไหนวะพี่ลงมันอยู่ไหนตัวแสดงหลัก
เออ แต่กูอะกูกูอยู่ประมาณอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่เห็นไง
ครับ
อ้าวเรื่องอาทิตย์ที่แล้วผ่านไป
อ่ะหนึ่งเรื่อง
เมื่อกี้
เมื่อสักครู่นี้
เออ
กูวิ่งผ่านตรงมันมีมันมีมันมีเส้นมันมีเส้นเส้นดำ
เส้นเส้น
เออ
อ่าๆอ่าเส้นดำๆอยู่ตรงนี้เลย
แดง ผมผมดำผมดำ
เออ
กูก็ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้กูจะไปไปห้องแต่งตัว
คนมันเยอะ เออเออ
มันมีทีมงานอยู่คนชื่ออีแขกอีอีแขกมึงเปิดเลยเดี๋ยวกูวุด
ไอ้ไง หัวหัวหัวเหลืองชมพู
อ่า
อ่า
อีแขกมึงเปิดเลยเดี๋ยวกูวุด
อ่ะ
อ่าสภาพกูไม่ใช่อย่างนี้นะ
เป็นไง
เสื้อยืดตัวเดียว
สภาพกูอย่างนี้
อ่ะถือให้ถือให้
แล้วก็กูก็ใส่แมส
ใส่แมสด้วย
ใส่ไหม
ด้วย
เอ๊ะเอ๊ะ
ก็ใส่แมสพอใส่แมสเสร็จเรียบร้อยครับ
เออ เจอแขก
เป็นไงเข้ามาเป็นไง
โอ้ปั๊บยามยามเอามือกันเอ่อข้อศอก
พูดใส่ไม้พูดใส่ไม้
ยามเอามือกันอย่างนี้มึงมึงเป็นมึงมึงเป็นครู
ดูดูพี่
มึงเป็นครูยามวิ่งมา
โอ้โหจตุรงค์โดนดัน
เฮ้ย
ดันคอ
มันไม่ให้กูเข้า
เออ
เออ
ได้ได้พี่แล้วใส่แมสทำไม ใส่แมสทำไมฮะถอดแมสอ้าวจตุรงค์เนี่ย
นี่คือ พี่ลง
ใส่แมสเขาจะมองไหม
ก็ถอดแมสสิเออใส่แมสทำไมอ่ะ
เออ
พี่ลงครับ
ก็ถอดสิ
ใครเป็นคนจัดงานอีกล้อง
พี่ก้องพี่ก้องคุณก้อง
คุณก้องปิยะ
มึงไปบอกลูกน้องด้วยนะไม่ให้เจ๊แต๋วเข้า
ไม่เขาแกล้งเล่น
พี่ลง ถามพี่ลงพี่โก้หน่อย
อืม
น่าจะมีแค่สองคนนี้แหละที่เล่นมาทุกภาคของหอแต๋วแตก
ใช่ใช่
ใช่
ทำไมโอ้ย
เสื้อเสื้อเสื้อพี่ลง
ไหลไหลมั่วแล้ว
เสื้อพี่ลงเสื้อสะดุดแขก
ไม่เป็นไรเลย
เอาไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่นี่ไม่เป็นไรเลยครับ
เพราะกูก็ยืมอีอูมา
อะไร ของมัน
โอ้ยเดี๋ยวพี่แดงก็ต้องมาลำบากเก็บอีก
คนบ้าอะไร โทรงานจะเริ่มหกโมงเย็น
อ่า
เออ
ไลน์ไปบอกว่าตอนสี่โมงเย็นว่าเตรียมชุดดำนะ
โอ้โหเพิ่งมาบอก
โอ้ ยหยอก
ก็งาน gala night
กูจะทันไหมเฮีย
ถ้าเขาเขียนว่างาน gala night ไม่ฟังล่ะ
ก็กูไม่รู้ไง
ถ้ามึงไม่อ่านละงาน gala night
เดี๋ยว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  พิธีกรไม่ไม่ทะเลาะนักแสดงนะครับใจเย็นนะครับ เอาไง
แล้วมันมันใหญ่มันมันพิธีกร
แน่นอนนะครับ
ทางที่ทางดีๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนังฉายสองทุ่มนะ
เออ
โอเค
คุยกันดีกว่า
ทำไมถึงรับเล่นทุกภาคเลยครับทั้งที่ โป๊ะพี่ลงอยากรู้พี่
ของพี่
อ่า
ของพี่ไม่เท่าไหร่ไอเนี่ยร้อนเงิน
อ๋อพี่ลงร้อนเงิน
ร้อนเงิน แต่พี่เนี่ยต้องบอกว่าอยากจะบอกเชื่อว่าจตุรงค์โพธารามเป็นนักแสดงคนเดียวของโลก
ครับ
ที่ รับตังค์
ครับพี่โก้
เรื่องต่อไปมาใช้แล้ว
อ๋อรับจากพี่พจน์ก่อน
รู้ไหมว่าถ่ายภาคเนี้ยมันเอาภาคหน้ามาใช้แล้วนะ
โอ้โห
พูดก็ดีแล้ว เรื่องเรื่อง
พี่ลงพี่ลง
เดี๋ยวเรื่องหน้ากูยังได้ไม่ครบนะ
บอกพี่พอดี
พี่ลงพี่ลงเอาคุณมาหมุนก่อน
อันนี้สาบานเลยคือสมมติเราถ่ายหอแต๋วแตกภาคเนี้ย
ครับ
เขาจะเอาเงินเรื่องหน้ามาใช้แล้วเพราะเรื่องที่เนี้ยเขาใช้ไปเมื่อสามปีที่แล้ว
อ่า
เป็นนักแสดงคนเดียวที่ใช้เงินล่วงหน้าได้
นักแสดงพจน์อานนท์ก็คือคุณลง
แล้วแล้วคนอื่นก็ให้ด้วย
เออ
พอแล้ว
สัมภาษณ์พวกพวกอีนี่มัน
ไม่หลินเยี่ยวจะแตกแล้วพี่
เอาหลินเยี่ยวเหรอ
ไม่เอาหลินไปเยี่ยมหน่อยเฮ้ย
ไปเยี่ยวก่อนไปเยี่ยวก่อน
ไปเยี่ยวก่อนมึงคุยอะไรกันนานแล้ว
ดีใจไหมคะวันนี้
ดีใจมากค่ะ
เล่นหนังเรื่องอะไรคะ
ข้าวแตก
มีใครเล่นบ้าง
มีพี่แต๋ว
แล้วมีใครอีก
ไอคุย
อาโคยแล้วมีใครอีกคะ
เพนเค้ก
เราเล่นเป็นใครคะ
หอหอแต๋วแตกค่ะ
คือหอแต๋วแตก
น้องหลินน้องหลิน
น่ารักมากน่ารักมาก
เล่น เล่นหนังมากี่เรื่องแล้วคะ
ทุกวันค่ะ
เล่นทุกวัน นี้เลยเหรอ
สอนสอนเหรอ
เราเขาไปใส่ไข่
เดี๋ยวนะ
ก็ขับพี่เจมาเยอะ
เห็นการสไตล์ทำงานพี่พจน์ก็โอ้โหเขาเหนื่อยนะคะ
ตั้งใจใช่ไหม
ใช่ตั้งใจมาก เสียงแหบเลยวันนั้น
อ่า
ขนาดเสียงแหบนะคะ ก็ยัง
แล้ว
ใช้พลังเสียง
คนต่อไปไหมคนต่อไปไม่มีใครจำได้
เอามา
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผัดไม่ผัดเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเล่นหนังพี่พจน์แทบทุกเรื่องพี่ผัด
ดีดีใจดี
ดีใจก็มาเล่นเป็นครั้งที่สองแต่ว่าของผัดไทยอ่ะพี่พจน์นัดแต่เช้าหกโมงเช้า แล้วก็มาบอกว่าเดี๋ยวให้ถีบประตูแล้วก็ด่าพี่หลุย ปรากฏว่าตีสามครึ่งยังไม่ได้เล่นก็นั่งไปเขาหันมาเห็นอ่ะผัดไทยยังไม่ได้ถ่ายเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผัดโผล่มาตรงหน้าต่างเดี๋ยวดูในหนังนะคะ แล้วก็หันไปบอกโกติว่า พอพี่ผัดไทยโผล่มาเอาปืนยิงให้ตายแล้วพี่กลับบ้านได้
เออ โดน
เอ้ยมาหกโมงเช้า ถ่ายตีสามครึ่งตีสี่ได้กลับบ้านจ้า
จบเลยฟาอันล่ะฟาอันหน่อยฟาอัน
ฟาอันฟาอัน
ฟาอันเป็นไงลูก
ค่ะ
ฟาอันพี่พจน์เขาให้หนูทำอะไรบ้างคะ
คือมันเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับหนูค่ะ
ค่ะ
คือการเดิน
อ่ะพออันดูนะผีมาปุ๊บต้องอยู่กับพี่ลงใช่ป่ะ
เออเออเออ
อ่ะเขาอยู่หน้าพี่ลงพี่ลงไปไปไปอยู่หลังอ่ะ อ่ะพี่ลงไป
พี่ลงสงสารมัน
พื้นแบบฝุ่นพื้นแบบฝุ่น
พี่ลงสงสารมันตอนที่ถ่ายไม่สงสารมันอ่ะ ฮะ
หนึ่งสองสาม ว่าวิ่งอยู่เจ็ด
อีนี่อีนี่แม่งลากฝุ่นตลบกูมองไม่เห็นทาง
ก็คุณ
คือปาน
โอ้โหคุณมิกกี้ฮะเห็นไหมครับบรรยากาศสนุกสนานขนาดนี้แล้วในภาพยนตร์นี่ต้องจัดเต็มอย่างแน่นอนครับผม
อ่ะโอเคทุกคนครับเชิญครับถอยหลังครับโอเคครับไม่ใช่ผมตกใจอยู่
เรื่องอะไรครับ
แนะนำตัวแนะนำ
แนะนำตัวหน่อย ชื่ออะไร
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อเกียรติยศครับ รักพี่พศทุกคนครับใจดีนะพี่พศใจดีนะ
รักพี่พศรักพี่พศกูได้ยินคำว่ารักพี่พศ
รักพี่พศรักพี่พศ
แล้วใจใจดิอย่าไปพูดอะไรหน้าเวทีอะ
เออพูดไม่ได้ อ่ะอีกฝั่งดีกว่าคุณจำปานะครับยกไอศกรีมคุณเบียร์เชิญ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตช่วยช่วยช่วย
เชิญพี่เชิญเลยพี่
พี่เบียร์ครับ
ครับ
คิดยังไงมารับเล่นเอ่อเล่นหนังเรื่องหอแต๋วแตกครับพี่เบียร์
ไม่ได้คิดครับ
ถ้าคิดมาก
ถ้าคิดก็อาจจะไม่มา แต่สนุกสนุกดีครับในกองสนุกมากครับ แต่อันนี้อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าใครจะมารอดูพี่
พี่เบียร์
อ่า ห้ามกระพริบตา
ถ้าสมมุติแบบว่าป๊อปก้มก้มกินป๊อปคอร์นเลยมา
ก่อนได้ไหม
หายแล้ว
ไม่เจอเลย
ไม่เจอแล้วนะ เป็น Easter egg
เออเออ
คอยคอยดูในหนัง
จับตาดูดี นะครับส่วนพี่จำปาครับเป็นยังไงบ้างครับปกติเห็นในภาพยนตร์เรื่องธี่หยดใช่ไหมครับ มาเล่นเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เรื่องนี้ ระมัดระวังตลอดเวลาเลยเพราะไม่มีบทให้
ครับผม
ค่ะก็ระวังเพราะว่าคุณพจน์เขาเสียงดังด้วยเนาะ
ฮะ
นักแสดงเก่งเนี่ย
ครับ
จะเล่นได้ไหม สั่นสั่นมากเลย แต่
ก็เล่นเล่นได้นะ
เล่นได้ค่ะก็กลัวเขาด่าก็ต้องเล่นให้ได้ค่ะกลัวไม่ได้เงินด้วยค่ะ
ไอ้ไอ้ที่กูไปให้ซื้อดอกไม้อ่ะมาได้เลยของกูอ่ะ
มีหน้าม้าเลย
หน้าม้าหน้าม้าเหรอ
เออที่กูจ่ายเงินไปแล้วอ่ะมาได้เลย
หน้าม้าเหรอ
มีการให้คิวคนดอกว่าเรา
ครับ แน่นอนผมว่านะต้องเรียนเชิญนะครับผมขอตัวแทนแปดคนนะครับพี่ๆสาวสวยนะครับกลุ่มสุขุมวิทสิบเอ็ดขอเสียง
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ทั้งแปดท่านครับเชิญเลยครับ
เชิญจ้า
พี่ก้องปิยะครับนี่ขอเรียนเชิญนะครับ
เชิญจ้าพี่พี่เชิญครับ
อันนี้น้องสไปกี้สไปเดอร์แมน
โอ้โห คนไหนนะที่ไอ้โลโมโลโมโซนิกอะที่ปีนขึ้นไปสไปเดอร์แมน
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
นี่นะฮะ
เด้นะคนนี้คนนี้เด่นมาก ใช่ไหมวุ้นเส้นป่ะเนี่ย
อ่ะ
เนี่ยคนนี้ที่ขยิบตา
สวยมากสวยมาก
พูดแบบในคลิปหน่อย ใช้สายสีสีหน้าสายตาแบบในคลิปหน่อย
อ่ะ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 
ฟังฟังฟังตำรวจเขาขอความร่วมมือ ตำรวจเขาจะรถมาจอดตรงนี้ปุ๊บเขาจะปีนขึ้นรถ เขาขอความร่วมมือว่า อย่ารุม อย่าตีนะ โอเคไหม
หน้ามึงนี่สมควรโดนส้นตีนฟิลิปปินส์
เรากล้ามก็ใหญ่กว่าลุงนะ
หน้ามึงนี่สมควรโดนส้นตีนฟิลิปปินส์มาก แล้วตอนถ่ายนะ
เป็นไง
ตอนถ่ายนะมันมีกระเทยอยู่สองตัวมันไปยืนอยู่อีกมุมหนึ่งกูยังไม่ได้ดูคลิปถ่ายก่อนถึงกลับไปดูคลิป
อ่า
ถ่ายอยู่นานมาก
เออแล้ว
คัดนู้นคัดนี้
ในใจคิดว่าอะไร
อีสองตัวนั้นยืนทำเหี้ยอะไร
เออ
ยืนทำเหี้ยอะไรพอถ่ายใกล้จบกูจึงได้รู้
ว่า
เป็นจาพนมกับสไปเดอร์แมน
อ่าอ๋อสไปเดอร์แมนคือตัวนี้
อ่ะเชิญเลยครับ
อ่าสไปเดอร์แมนคือตัวนู้นนี่นี่คนนี้คือจาพนมที่เหยียบหัวตำรวจไปเลยอ่ะ นี่คนนี้เลยนี่
คนนี้เหยียบหัวเหยียบหัว
ตัวตัวตัวนี้คือสไปเดอร์แมน
ที่ที่ที่เกาะเกาะ
อ่าเกาะอยู่ข้างๆอ่ะขอความเห็นวันนั้นหน่อย มึงกล้าดียังไงถึงตอแหลขนาดนั้น
เลือกทำก่อนค่ะเลือกทำก่อน
ทำไมถึงไม่ทำแบบนั้น
เรามีจุดมุ่งหมายค่ะว่าเราจะต้องไปอยู่ในวงการ
ไปตบให้ได้
ไปตบให้ได้
ไปตบมันให้ได้
แน่นอน
สภาพมึงสองคนเนี่ยนะเฮียเขาถีบก็หงายแล้ว
ไว้คนนี้ไงที่เหยียบหัวคนอ่ะจาพนมอ่ะคนนี้
ฮะ
คนนี้จา
ก็รู้ว่าจะเหยียบหัวขึ้นไปไง ใช่ไหม น้องละ
อายค่ะ
อายคนนี้
ป๊อปปี้
น้องป๊อปปี้เมื่อกี้ชื่อน้องอายไม่อายไม่ไม่อายหรอกคุณจะได้คิดแล้ว
เยอะนะอายเยอะนะ หน้ามึงอะทำเยอะนะ อ่ะมีใครมีใครอีก
แล้วก็มีคน
นี่แก๊งแก๊งนี่รอ
อันนี้ล็อกคอ
ล็อกคอ
คนไทยด้วยกัน
ไม่ได้เขาจะเขาจะช่วยเอาออกจากกลุ่มเพราะว่ากลุ่มคิดว่าคนเนี้ยเป็นคู่อริอันนี้เขาบอกว่าคนไทยนี่คนไทยแล้วคนตรงนี้ก็บอกว่าอะไรนะเอ่อ no อะไรนะ don't me don't me ไม่ใช่ฉัน
don't me
don't me don't me คนนี้คือล็อกคอออกไป
นี่คือล็อกคออ่าสามคนนี้เธอทำอะไรวันนั้น
ตัวเปิดค่ะ
ตัวเปิด ดอกแต่งเหมือนลิเกกำลังจะแสดงอ่ะ แต่งเหมือนลิเกกำลังจะขึ้นเวที
ตัวเปิดตัว
ไม่ยกไม่ยกไม่ยก
อ่ะคนนี้
มีสองหน้าที่ค่ะหน้าที่แรกก็คือแบบเจรจากับตำรวจแล้วก็ เหมือนแบบว่าจะจับของตำรวจให้ตำรวจว่า
จะจับกระเทียมกับตำรวจ
ไม่ใช่ให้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 ตำรวจคือ relax ในสถานการณ์
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
เฮียคนเขาเป็นร้อยเป็นอะไรกำลังลุมๆมึงจะ relax ให้ตำรวจ
ไม่ได้
ผ่อนคลายให้ผ่อนคลาย
มันอย่างนี้ช่วงช่วงคนอื่นชันมือมาตีตีตีอันนี้เขาตีไม่ถึงเขาว่าคุณตำรวจขา
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ใจเย็นนะคะ
เดี๋ยวค่ะ
แล้วตำรวจ
พี่ลองพี่ลองพี่ลองเดี๋ยวก่อนตำรวจตำรวจที่แสดงวันนั้นก็โดนนะคะ
เหรอ
ค่ะวันที่แสดงก็โดนวันนั้นค่ะ
วิธีระงับเหตุการณ์คือจับกระเจียวตำรวจ อีดอก
ให้ตำรวจดูแบบว่าเบาๆกับสาวสองหน่อยแล้วก็หยิก เอ่ออีกหน้าที่หนึ่งคือเป็นขาให้เพื่อนค่ะ ใช่เป็นเหยียบไว้จะไปได้เลยค่ะ เพราะว่าเราสูงโปร่ง ลูกไปเลยค่ะ อ่ะคนนี้คนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกนิดเดียวก็ถึงไข่มึงแล้วนะ
ค่ะ
อ๋อ มามาทำไมคะ
มาดื่มมาดริงค่ะ
เฮ้ย นี่เจ้าของสโลแกน
โดนแล้วโดนแล้ว
พวกเราไม่ใช้ความรุนแรง
อยากฟังเสียงหวานๆไหมคะ
อย่า อย่าทำร้ายเขาพวกเรามาดื่มมาดิ้ง
นี่ นี่คนนี้เจ้าของ
อยากฟังเสียง
อะไรนะ
เจ้าของคำพูดอะไรวลีอะไรนะ
หวานๆอยากฟังเสียงหวานๆไหมคะ
เป็นวลีของเธอใช่ไหม
เรามาดื่มมาดริงกันนะคะ
มึงเมาอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เมาอะไรนะคะ
วลีเขาวลีเขา
เขาตื่นเต้นตื่นเต้น
อีดอกไม่ฟังกูพูด
วลีเขาวลีเขา
อ๋อวลีเขา
เอ้าพี่น้องโอเคเดี๋ยวหนังเข้าสองทุ่ม
โอเค
อ่ะกล้วยไม่ทัน
งั้นเดี๋ยวให้คุณพจน์อานนท์นะครับฝากภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกนะครับผม
มาปากให้พจน์มาเชิญพี่
ครับ
เชิญครับ
ครับยังไงก็ฝากหอแต๋วแตกแหกสัป